สวัสดีค่ะ Isaan พาถิ่นอเมริกาจ้า วันนี้มาพ้อกัน หายไปหลายมื้อหลายวันคือเก่าล่ะจ้า คายากเรียนเนาะจ้าเนาะ หนูเรียนหนัก อ่า มื้อนี้มีหยัง มีตำบักหุ่ง มีผักหนอก มี อั่น หัวปลี มีเส้นบุกลวก ได้หัวปลีกับผักหนอกมาเพราะว่ามื้อวานนั้น พอดีว่าไปธุระแถวตลาดเอเชียเด้อจ้า แล้วก็ ก็เลยผ่านหนูก็เลยได้แวะ หนูก็เลยได้มีผักหนอกกินนี่ล่ะจ้า หาบักถั่วพูอยู่มันบ่มี มาจ้า มาใส่กันเลยบัดทีนี้ กินทางใดก่อนดี ต้องหันทางนี้เนาะ โอ๊ย ผักบังเบิดแล้วเดะบัดทีนี้ อืม มาจ้าแซ่บแซ่บนำกันจ้า กินคือเก่าล่ะเนาะ อืม อั่น ซื้อหัวปลีมา อั่น มันหัวใหญ่กับปลานิลมา หนูก็เลยว่าสิต้มส้มปลานิลใส่หัวปลี บัดทีนี้ก็เลยแบ่งมากินกับตำบักหุ่งจักหน่อย อืม แซ่บ บักยอดิบ อืม ผักหนอก มันสิบ่ อั่น มันสิเหนียวเหนียวจักหน่อย บ่คือผักหนอก อั่น ที่เราเก็บมาที่มันมีรากนำ อยู่นำบ้านเราแหมจ้ะ อืม ผักบังตำบักหุ่งเนาะ เส้นบุกลวก กินแทนเส้นข้าวปุ้นจ้ะ จั่งบ่อ้วน หัวปลี แซ่บแซ่บ นี่เป็นคืนวันเสาร์จ้ะอยู่เนี่ย อั่น คลิป อั่น บางคอมเมนต์อะหนูบ่ได้ตอบอะ หนูก็ขอโทษเด้อจ้า เพราะว่าอ่านทุกคอมเมนต์อะจ้ะ แต่ว่า อืม คายากเนาะบางเทื่อ อ่านแล้วก็ลืมไปเลยจั่งซี้ หนูขอโทษเด้อจ้า อืม เฮ็ดปลาส้มไว้นำ ได้พุงปลาตะเพียนมา อืม แซ่บแซ่บ อืม หัวปลีฝาดๆจักหน่อยนะจ้ะกินดิบ หนูไปซื้อถาดใหม่มา จานอยู่เรือนมันมีแต่สีขาว บัดทีนี้พอ อั่น ถ่ายคลิป อั่น มันย้อนแสงแหมจ้ะ หนูก็เลยไปซื้อสีอื่นมา ดีขึ้นนี่บ่ย้อนแสง เห็นแนวกินชัดจักหน่อยแหน่ อือฮึ ข้าวผัดกากหมู แดงโซดา เย็นเย็น อืม เข้ากันปานหยังแดงมะนาวโซดา กับตำบักหุ่ง ถ้าหนูบ่ได้อัปคลิปอะ แต่ว่าหนูก็ อั่น ลงรูปแนวกิน อั่น อยู่ใน Facebook เด้อจ้า Facebook อีสานพลัดถิ่น in America เนาะ ลงซุมื้ออะจ้ะ เพราะว่า อั่น บางเที่ย อั่น เฮ็ดแนวกินแล้วก็ บ่ คายากบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปฟ้าวกินจั่งซี้หนูก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ให้เบิ่งเลยจ้ะ ค่าคิดเมนูกันบ่ออก ค่าเห็น อั่น รูปหนูโพสต์ลงค่าคิดอยากเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้สิสี่ทุ่มแล้วจ้ะ ผักหนอกอันเหนียวเหนียวจักหน่อย อั่น ผู้เพิ่นเข้ามาติดตามใหม่ อั่น เพิ่นก็ถามว่า มาเฮ็ดหยังอยู่อเมริกาเนาะจ้ะเนาะ มาเรียนเด้อจ้า เฮ็ดงานพาร์ตไทม์ อันนี้ก็เรียนอยู่ เรียนอยู่อยู่ไสเรียนอยู่ ยู ซี แอล เอ เด้อจ้ะ มหาวิทยาลัย อั่น ยู ซี แอล เอ เรียนถูถูไถไถไปล่ะจ้ะ บ่ได้เก่งดอก เรียนพอเรียนได้เนาะ อืม ชอบ อืม แคบหมู เพื่อความแซ่บ มื้อเช้าก็กินข้าวกับนึ่งปลาจ้ะ นึ่งปลาตำแจ่ว เผ็ด <coughs> เผ็ด ครับ น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวหนูก็สิขอเล็มซากผักจักหน่อยแล้วก็ว่าต้องมีการพักยกจักหน่อย <coughs> เผ็ด <coughs> แล้วก็แซ่บๆนำกันนะคะเนาะ สาวอีสานพลัดถิ่นก็ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ